สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พ่อใหญ่เราสิมาโชว์เดี๋ยวมาเบิ่งว่าพ่อใหญ่เราสิมาโชว์อิหยังได้จ้าเด้อมื้อนี้เอาพุ่นน่ะเพิ่นมีอุปกรณ์ของเพิ่นก็คือเอ่อกระดาษ กระดาษแล้วก็ปากกาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้พ่อใหญ่เราสิมาโชว์เขียนจดหมายเขียนชื่อเราเด้อจ้า
สวัสดีครับ
โอเค
I'm going to write a letter
อืม
today. That's what I'm doing.
พ่อใหญ่เราบอกว่าเราสิมาเขียนจดหมายเอ่อเบิ่งมาเบิ่งแล้วว่าสิเขียนแบบใดเนี่ยเดี๋ยวสิเขียนได้บ่เอ่อถ้าว่าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าเบิ่งถ้าว่าเบิ่งแล้วสิเขียนได้บ่เพิ่นอยากโชว์เด้จ้าเพิ่นอยากโชว์เอาลองเบิ่งดูพ่อใหญ่ดึงอันปากกาก็ดึงบ่ออกบัดนี้พี่น้องอืมสิดึงได้บ่บ่ได้เด้บัดนี้โอ้ได้แล้วอืมโอเค
Got the top off. Oh.
อืมเพิ่นว่าเพิ่นเอา the top off แล้วเพิ่นว่า เปิดฝาปากกาออกแล้วเอ้าเขียนบัดนี้เบิ่งเพิ่นสิเขียนได้บ่พี่น้องมาเบิ่งเด้ออันนี้ก็คือเอ่อเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมืออีกเด้อจ้าให้พ่อใหญ่เราใส่กล้ามเนื้อมือของเราโดยการเขียนจดหมาย เขียนตัวหนังสือจ้ะตัว B ตัว R เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกันนะพี่น้องอันนี้เพิ่นเขียนชื่อเพิ่นได้จ้ะนี่ อ่านออกบ่จ้ะ B R I A N อ่าอันนี้ตัว D ตัว O ตัว W ตัว N ตัว H A M โอ้เก่งเก่งเก่ง
I can write a letter. I am now going to write my wife's name.
อ๋อเบิ่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเพิ่นสิเขียนชื่อยายตุ๋ยได้จ้ะบัดนี้เพิ่นสิเขียนถูกบ่อ่าโอเค
C A I
โอเค you can do it now ป้า
W
เพิ่นสิเขียนชื่อยายตุ๋ยได้จ้ะบัดนี้
C.
เอาสะกด เพิ่นสะกดสิสะกดชื่อเมียเจ้าของถูกบ่น้อบัดนี้เอ้า อืม อ้าวตัว C ตัว H เขียนบ่ถือข่อยปลาเด้อนี่ ตัวหยังน้อบัดนี้ หึสิเขียนอีหยังนี่ อืมสิเขียนอีหยังน้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ปลาแท้ๆปลาแท้ๆเขียนชื่อเมียบ่ถูก โอ้ย มีหยังน้อบัดนี้พ่อใหญ่ มางอมาแงง เบิ่งเลาตั้งท่าคักเด้พี่น้อง เลาตั้งใจเขียนคักแต่เลาเขียนบ่ได้ พู้นส่ายหน้าแล้วพี่น้องส่ายหน้าแล้ว <laughs> ส่ายหน้าแล้วเขียนบ่ได้ <laughs> เออเดีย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  โอเค <laughs> เอ้ยเขียนบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
W D E.
อืมมื้อนี้บัดนี้เลาสิเขียนชื่อพ่อว่าซั่นจ้ะเอาเบิ่งสิเขียนชื่อพ่อเลา อืมไปบ่ได้เด้อบัดนี้พี่น้อง <laughs> ยิ้มแล้ว ยิ้มแล้ว ยิ้มแล้ว
E.
สงสัย สงสัยสิเมื่อยกล้ามเนื้อมือแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิให้เลาเฮ็ดสิให้เลาวาดรูปดีกว่าเพราะว่า เลาเขียนไอ้นี่เลาเขียนเลาต้องมา กดอันนั้นกดไปกล้ามเนื้อมือเลาไปตามตัวหนังสือ แต่ว่าคันให้เลาวาดรูปเลาเขียนบ่งอบ่แงงไปทั่วทีปได้นะจ๊ะ อันนี้เลาสิเขียนชื่อพ่อเลาเบิ่งดูนี่
Hello. I'm now going to draw a picture.
อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นสิวาดรูปจ้ะถ้าเบิ่งเพิ่นสิวาดรูปอิหยังบัดนี้มาเบิ่ง
I will try and
อ่ะ I will try ว่าซั่นเพิ่นว่า
oh dear, a long time
โอ้ ดีอะ
since I've done one of these.
เพิ่นว่า โดนคักแล้วที่เพิ่นบ่ได้วาดรูปเพิ่นสิเฮ็ดได้บ่ว่าซั่น
Mm.
กล้ามเนื้อมือบ่ดี นักเรียนนักเรียนอ่ะ
Here we go now.
Yes เออเบ่งอืดอืดอยู่พี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดหยังบัดนี้ แล้วตั้งใจขนาดที่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งท่าทางแล้ว นักเรียนโข่ง นักเรียนโข่ง หัดวาดรูป เอาไปกลุ่มเบื้องหน้าแล้วไกลๆตั้งใจขนาด เบิ่งพ่อใหญ่เลาวาดเลาสิวาดงัวจ้ะ วาดงัว ใส่รายละเอียดหลายขนาดเด้เพิ่นเฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้
It's a long time since I've done one of these. Hello. I've now drawn a picture of a cow, but not very good in my standards. I can do it a lot easier and better.
อืม
But that's okay, I think.
เห็นบ่จ้ะได้แต่หัว วาดบ่วาดบ่ทันได้แล้วได้แต่หัวเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยมือแล้ว ได้ส่ำนี้ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าบัดนี้เบิ่งตัวหนังสือ เบิ่งเขียนชื่อเมียก็เขียนบ่ถูกเด้บัดนี้ เขียนชื่อพ่อตะลิโตนเด้อจ้ะ
Do look alright.
เห็นลูกเอาไลว่าซั่นว่าเพิ่นว่า
Goodbye for now. Not very good, but okay.
อันนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้าพี่อันพ่อใหญ่เพิ่นก็อยากมาโชว์พี่น้องว่าเพิ่นสามารถเขียนหนังสือได้วาดรูปได้ วาดรูปได้ก็ อันนี้ขนาด ขนาดมือบ่ดีเด้นี่พี่น้องเบิ่งแล้ววาดรูปงัวแล้วก็วาดคืออยู่เด้นี่ ได้แต่หัวงัวนี่ ก็ส่ำนี้แหละเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันยายตุ๋ยก็ พาพ่อใหญ่มาเฮ็ดอิหยังเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆล่ะเพราะว่าอัน หาแนวให้พ่อใหญ่เลาใช้ไอ้กล้ามเนื้อหัดไอ้ใช้กล้ามเนื้อมือเลานะจ้ะเนาะ ก็ เจอกันคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ่อทุกคนที่เข้ามารับชมเอ่อวิดีโอของยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่จ้าแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะสำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ละจ้า
Goodbye for now.